ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลรัตนวารี ขอนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครู กศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 วันที่ 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 ข้อมูลส่วนตัว ชื่อ นางสาวส่องหล้าต้นโพ อายุ 53 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน เจ้าหน้าที่ธุรการ สบอ.หัวตะพาน ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน กศน.อำเภอหัวตะพาน ปัจจุบัน ครูกศน.ตำบล สกล.ระดับอำเภอหัวตะพาน ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารการจัดการ DMIS ในการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ไตรมาสที่ 3 และ 4 มีการดำเนินการรายงานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการข้อมูล DMIS ครบถ้วนทุกขั้นตอน ข้อมูลที่ตั้ง อาคาร สภาตำบลรัตนวารี เดิมบ้านเสียว หมู่ที่ 3 ข้อมูลบุคลากร 1. นางสาวส่องหล้าต้นโพ ครูกศน.ตำบล 2. นางวิไลพร ศรีทองเทศ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล สกล.ตำบลรัตนวารี ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล เพื่อใช้ประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ม.ต้น 22 คน ม.ปลาย 38 คน รวม 60 คน สกร.ระดับตำบลรัตนวารี ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อใช้เป็นการวางแผนการเรียนรู้รายบุคคล มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาค และแผนการจัดการเรียนการสอนรายสัปดาห์ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน มีการพบกลุ่ม โดยได้จัดพบกลุ่ม แบ่งออกเป็น 2 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยวันอังคาร พบกลุ่มระดับม.ต้น วันพฤหัสบดี พบกลุ่มระดับชั้นม.ปลาย นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป 1. โครงการปรับพื้นฐานผู้เรียน ด้านการศึกษาพื้นฐาน นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหัวตะพาน 2. โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม นักศึกษาสกล.อำเภอหัวตะพาน 3. โครงการพัฒนาผู้เรียน ด้านทักษะชีวิต นักศึกษายุคใหม่ รู้เท่าทันภัย ห่างไกลยาเสพติด 4. โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติ 5. โครงการศึกษาเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมนอกห้องเรียน 6. โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเตรียมความพร้อมการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ 78.57 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ 92.33 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 82.39 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกล.ระดับตำบลรัตนวารี ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมดังนี้ กลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน 31 ชั่วโมง วิชาช่างทาสี วันที่ 23-31 กรกฎาคม 2567 จำนวน 12 คน กลุ่ม 1 อำเภอ 1 อาชีพ จำนวน 6 ชั่วโมง วิชาการทำพรมเช็ดเท้า วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 จำนวน 6 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจัดการศึกษาเรียนรู้ และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีฮีต 12 อำเภอหัวตะพาน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การดำเนินชีวิต ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ สรุปร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ค่าเป้าหมายตามแผน 17 คน ผลการดำเนินงาน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย 1. จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 2. บ้านหนังสือชุมชน 3. ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด 4. ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Fanpage ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบลเคลื่อนที่สู่ชุมชน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมประชุมกับคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยระดับตำบล ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาตำบลกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวตะพาน ตัวชี้วัดที่ 12 งานตามนโยบายเร่งด่วน 1. โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และความฉลาดทางด้านดิจิทัล 8 ด้าน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 2. โครงการอบรมหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข หลักสูตร 70 ชั่วโมง ประจำปีงบประมาณ 2567 3. โครงการศึกษาเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมนอกห้องเรียน 4. การสำรวจข้อมูลประชาชน อายุ 15-60 ปี ที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ 5. โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะชีวิต นักศึกษายุคใหม่ รู้เท่าทันภัย ห่างไกลยาเสพติด ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การทำแจ่วบอง ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. งานทะเบียนนักศึกษา 2. โครงการพัฒนาบุคลากรครู เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1/2567 ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ 3. โครงการปรับพื้นฐานผู้เรียนด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาสกล.อำเภอหัวตะพาน 4. โครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน 5. โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม นักศึกษาสกล.ระดับอำเภอหัวตะพาน 6. โครงการศึกษาเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมนอกห้องเรียน 7. โครงการพัฒนาความรู้ทางวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลสัมฤทธิ์ระดับชาติ 8. การสำรวจข้อมูลประชาชน อายุ 15-60 ปี ที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ 9. โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะชีวิต นักศึกษายุคใหม่ รู้เท่าทันภัย ห่างไกลยาเสพติด 10. โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การดำรงชีวิต 11. โครงการพัฒนาทักษะชีวิต การป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชน 12. โครงการศึกษาเรียนรู้และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีฮีต 12 อำเภอหัวตะพาน ขอจบการรายงาน การสรุปผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการครู กศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ขอบคุณค่ะ